ครับ
ไปกันที่จังหวัดน่านนะคะ ทางกรมท่าอากาศยานก็ได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการจ้างที่ปรึกษาออกแบบงานก่อสร้าง และปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสารท่าอากาศยานน่านนครค่ะ นายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 ประชุมปฐมนิเทศโครงการจ้างที่ปรึกษาออกแบบงานก่อสร้างขยายทางวิ่ง ทางขับ ลานจอดเครื่องบิน องค์ประกอบอื่นๆ และปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสาร และศึกษารายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของท่าอากาศยานน่านนครค่ะ
โดยในปี 2566 ครับ กรมท่าอากาศยานจะขยายทางวิ่ง ทางขับ ลานจอดองค์ประกอบอื่นๆ และปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสาร ท่าอากาศยานน่านนคร ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ตามแผนพัฒนาท่าอากาศยานน่านนครของกรมท่าอากาศยาน เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายคมนาคมขนส่ง จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาท่าอากาศยานให้เพียงพอต่อความต้องการ และการใช้บริการสนามบินในอนาคต
การประชุมครั้งนี้เพื่อชี้แจงข้อมูลรายละเอียดของโครงการ ให้กลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องรับทราบข้อมูลเบื้องต้นของโครงการ พร้อมทางรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะในด้านความต้องการ และแสวงหาทางออกเพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาร่วมกัน เพื่อออกแบบผังแม่บทให้เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน พร้อมประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และพัฒนาท่าอากาศยาน ให้สามารถรองรับผู้โดยสารและสายการบิน ทั้งภายในและระหว่างประเทศได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
เรื่องของสนามบินที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เชียงใหม่ครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนใน
ค่ะ